พาชม MG Cyberster นะครับ ที่มาโชว์ในมอเตอร์โชว์นี้เป็นพวงมาลัยขวาแล้วนะครับ ก็ต้องบอกไว้เลยว่าตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองจุดสี่เก้าเก้า ล้านนะครับ แล้วก็เป็นรถเปิดประทุนแบบ ประตูแบบ เรียกว่ากลางขึ้นไปเลยนะครับ ดูหรูหรามากๆนะครับ เสียดายยังไม่ได้นั่งนะฮะ แต่ว่าข้างในนั้นโคตรล้ำแล้วก็ไฮเทคมาก ใครที่สนใจก็ไปจองที่มอเตอร์โชว์นะครับ แต่ว่าผมสังเกตว่าการปิดเปิดหลังคานั้นค่อนข้างที่จะรวดเร็วอยู่ประมาณหนึ่งครับ ประมาณถ้าจับเวลาก็คือ สิบ วินิดๆนะครับ ก็คือตามคลิปนี้เลยนะฮะ แล้วก็ยังมี เอ็ม จี สี่ นะครับ พอ Electric นะครับ อันนี้เป็นตัวใหม่นะครับ ชื่อว่า X Power ก็คือแรงขึ้นแล้วก็มีมอเตอร์คู่ ราคาประมาณล้านต้นๆ แล้วก็ เอ็ม จี สี่ ประกอบในประเทศมาแล้วกับสีส้มแบบนี้นะครับ แล้วก็มีตัว long range ด้วย เอ็ม จี ห้า มีการปรับโฉมนะครับ แล้วก็เรียกว่าปรับทั้งหน้าทั้งหลังแล้วก็ข้างในด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าโดดเด่นมาก ส่วนรา